สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตพอร์ตประจำสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบสอง มูลค่าพอร์ตปัจจุบันอยู่ที่ สิบสองล้านสามหมื่นบาท ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ เก้าพัน บาท โดยหักลบกับเงินสดที่ออกมาเป็นค่าใช้จ่ายแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พอร์ตปันผล แต่ละสินทรัพย์บวกเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ คงสัดส่วนด้วยการ rebalance ถือตราสารหนี้เอกชน วี ซี ไอ ที ไว้ เก้าเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเกษียณ ถือโอกาสจากค่าเงินบาทแข็ง ขายกองทุนรวมตราสารหนี้ไทย ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสับเข้ากองทุนรวมดัชนีหุ้น แบบไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน พอร์ตเติบโต Google Nvidia Amazon ปรับตัวเพิ่มขึ้น สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ Meta Microsoft ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย คงสัดส่วนด้วยการ rebalance และถือเงินสดไว้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอร์ตสมดุล Mastercard ยู เอ็น เอช Eaton Home Depot Netflix ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ คงสัดส่วนด้วยการ rebalance ถือเงินสด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอร์ตชิปและพลังงาน เอส เอ็ม เอช บวกขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ กว่า กริดบวกขึ้นเปอร์เซ็นต์กว่า คงสัดส่วนด้วยการ rebalance ถือตราสารหนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอร์ตทองคำคงสัดส่วนไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลสัปดาห์ที่ผ่านมา สามร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งหก ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ